สวัสดีนะคะ Into a Tale ขอเสนอ นิทานแห่งต้นไม้วิเศษ ตอน ความตายของเมอร์ลิน เพียงชั่วหลับฝัน แล้วตื่นขึ้นมา หรือแค่ค่อยๆหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าออกเบาๆ ยาวๆ แล้วค่อยลืมตาขึ้น กลิ่นเรื่อๆของเปลือกไม้ พงหญ้า ป่าไม้ ลอยลมมา มาพร้อมกับการเล่าบอก เรื่องราวจากที่ไหนสักแห่ง เผยตัวแล้ว คงไว้ในหัวอย่างแจ่มจ้า ราวว่า การถ่ายทอดนี้ ส่งผ่านมาให้ ในวาบคิด และการรับรู้ของเราได้อย่างสนิทเนียน ณดินแดนแสนไกลแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่กว้างใหญ่อะไรนัก ผู้คนของที่นี่เรียกขานกันว่า มิว พวกมิวอาศัยกระจายตัวกันไปในหมู่บ้านเล็กๆ มิวส่วนใหญ่มีรูปร่างลักษณะและวัยที่อ่อนเยาว์ มิวในวัยผู้ใหญ่นั้นมีจำนวนไม่มากนัก ยิ่งมิวที่สูงวัยก็ยิ่งมีน้อยลงไปอีก พวกเขาให้เกียรติกันและกันในทุกวัยทุกสถานะ ยิ่งพวกผู้ใหญ่ที่ถือว่าเป็นผู้ส่งต่อ ความเป็นชีวิตจิตใจของพวกเขาให้ดำรงสืบเนื่องกันมา พวกมิวมีผู้นำที่พวกเขายอมรับเชิดชูอย่างเล ผู้ฉลาด กล้าหาญ รอบรู้ ใส่ใจดูแลและคอยปกป้องดินแดนนี้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็ยังมีมิวผู้เฒ่าอีกท่านหนึ่ง ซึ่งได้รับการนับถือศรัทธามากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในฐานะของผู้วิเศษ นั่นก็คือเมอร์ลิน เมอร์ลินคือมิวผู้เฒ่า ผู้รู้รอบ สามารถหยั่งรู้และเชื่อมต่อกับพลังงานธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ได้ ในทุกรูปแบบ เขามีวาจาสิทธิ์ เมื่อเอื้อนเอ่ยสิ่งใด ก็เป็นไปตามนั้นได้อย่างเหลือเชื่อ แค่คุณสมบัติเพียงข้อเดียวนี้ ก็แทบจะเป็นคำพร ครอบคลุมไปทุกเรื่องแล้ว แต่เมอร์ลิน ยินดีที่จะบอกสอนถ่ายทอดความรู้ แก่มิวผู้เยาว์ในแบบที่ทุกคนเรียนรู้แล้วทำตามได้ ตามศักยภาพของแต่ละคน และยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ มากกว่าจะช่วยแก้ปัญหาด้วยความวิเศษที่เขามี เพราะว่ามันไม่ยั่งยืน หากวันใดที่เขาหมดอายุขัย ทุกอย่างก็ย่อมสลายหายไปกับตัวเขานั่นเอง และเขาก็ได้แจ้งต่อเลไปแล้วว่า เขาจะอยู่ได้อีกเพียง หนึ่งฤดูกาลของมิวเท่านั้น แต่กระนั้น เมอร์ลินก็ได้ปลูกต้นไม้วิเศษไว้3ต้น ซึ่งเติบโตและดำรงอยู่ได้ ใน6ช่วงรุ่นชีวิตของมิว และคงสภาพคำพรทุกอย่าง ที่เมอร์ลินเคยทำได้มาก่อน หากผู้ใดมาขอพรในสิ่งใดที่ดีงาม ก็มีโอกาสสมหวังได้ ต้นไม้นี้ มีความคิดจิตใจเป็นของตัวเอง และจะกลายเป็นต้นไม้วิเศษขึ้นทันที หลังจากที่เมอร์ลินไม่อยู่ในโลกของมิวแล้ว ทั้ง3ต้นกำลังเติบโตงอกงาม มีเค้าโครงข้อลำสูงใหญ่ อยู่ใกล้ๆบริเวณบ้าน ซึ่งเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษเพียงผู้เดียว แต่พวกมิวก็มักชินตากับภาพนกเหยี่ยวสีขาว ขนาดตัวปราดเปรียวที่มักบินมาเกาะทักทาย หรือ อาจมีการสื่อสารสนทนาบางอย่างต่อกันกับเมอร์ลินอยู่เนืองๆ และอีกหนึ่งนั้น คือมิวน้อย ชื่อมันตรา ที่ชอบไปมาหาสู่อยู่บ่อยๆ ไม่ว่าฝนจะตก หรือแสงแดดจ้าแรง ที่น่าสนใจคือ มันตราคือมิวน้อย ผู้ใฝ่ใจจะเรียนรู้ วิธีการสงบใจภายใน จากเมอร์ลิน มิวทุกคนตระหนักว่า ด้วยวิธีการสงบใจภายในนี้ จะทำให้มีสติปัญญางอกงามเพิ่มพูนขึ้นได้ ซึ่งเมอร์ลินก็เต็มใจบอกสอนทุกๆคนเสมอมา เช้าวันหนึ่ง มิวเด็กชายน้อย เดินเตร็ดเตร่มาเล่นอยู่บริเวณบ้านของเมอร์ลิน ซึ่งเปิดประตูออกมาพอดี เขาเอ่ยทักทายด้วยท่าทีอารีเช่นเคย สวัสดีมันตรา เด็กน้อยมีรอยยิ้ม และพูดต่อไปอย่างเปิดเผยว่า ท่านคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ที่ข้าอยากเห็นและทักทายท่าน และต้นไม้วิเศษของท่านบ่อยๆ ได้สิ ได้อย่างแน่นอน เพราะมันจะกลายเป็นสมบัติของที่นี่ และมิวทุกคนในที่สุด ในวันที่ท่านไม่อยู่ที่นี่แล้วน่ะหรอ ข้าได้ยินใครๆก็พูดแบบนั้น เมอร์ลินยิ้มให้กับคำถามของมันตรา ใช่แล้ว มันตราออกสีหน้าขบคิดเล็กน้อย แต่ข้าว่ามันคงจะดีกว่ามาก หากท่านไม่ต้องจากไป แล้วพวกเราที่นี่ก็มีต้นไม้วิเศษด้วย มันไม่ได้หรอเมอร์ลิน มันเป็นตามธรรมชาติของที่นี่นะสิ เมื่อทุกชีวิตเกิดขึ้น ดำรงอยู่ และใช้ชีวิตไปสักห้วงหนึ่ง พอถึงเวลาที่โรยรา ก็ต้องดับสลายไป ข้าอยากรู้ว่าการจากไปของท่าน หมายถึงอะไร หมายถึงการตายนะสิ เมื่อถึงเวลา อย่างที่ต้นไม้บางต้นแห้งเหี่ยว หรือสัตว์ต่างๆก็เหมือนกัน เมื่อพลังชีวิตของพวกมันหมดลง มีโรคภัย หรือว่าสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยแล้ว มันก็จะต้องตาย แต่ท่านเป็นผู้วิเศษ ถ้าท่านเอ่ยว่าท่านต้องการอยู่ต่อไป นั่นก็อาจเป็นไปได้ไม่ใช่หรือ บางอย่างก็มีข้อยกเว้น ซึ่งข้าทำไม่ได้ แม้หากทำได้ ข้าก็ขอเลือกที่จะไม่ทำ ความวิเศษเหมือนของขวัญที่ได้มาเพียงชั่วคราว แต่วิถีแห่งธรรมชาตินั้น สร้างสมดุล และมีคุณประโยชน์อันยั่งยืนให้แก่ชีวิตและสิ่งแวดล้อมทั้งปวง แล้วท่านจะไปที่ไหนกัน ไปอีกที่หนึ่ง เป็นตัวข้า ในอีกรูปแบบหนึ่ง อาจยากที่จะอธิบายหรือที่เจ้าจะเข้าใจอย่างชัดเจนได้ในเวลาสั้นๆ แต่หากเจ้าหมั่นฝึกฝน การสงบใจภายใน ได้บ่อยๆ เจ้าก็จะค่อยๆเข้าใจเพิ่มขึ้นนะมันตรา แล้วฤดูกาลในดินแดนของมิวก็เคลื่อนคล้อยไป ต่างก็รับรู้ว่าใกล้วาระที่เมอร์ลินผู้วิเศษของพวกเขากำลังเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่แล้ว โดยธรรมชาติของพวกมิวมักมีความสงบสุขเรียบง่าย มีความคิดอ่านอันแจ่มใส ปรับตัวได้ดีในทุกเวลา และไม่ค่อยโน้มเอียงไปทางเศร้าสร้อย เขาเรียนรู้จากรุ่นสู่รุ่นว่า ความตายนั้นเป็นเพียงการเปลี่ยนรูปร่างในชีวิตนี้ ที่เคยอยู่ที่นี่ ไปสู่รูปลักษณ์อื่นในโลกอื่น และเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เช้าวันหนึ่ง นกเหยี่ยวสีขาวซึ่งคุ้นตา มาบินโฉบฉวัดเฉวียน บริเวณรอบๆบ้านของเมอร์ลินตั้งแต่เช้าตรู่ ต้นไม้สามต้นที่เขาปลูกไว้ พุ่มใบดกหนา ดูโตสูงขึ้นอย่างทันตา เสียงฝีเท้าตึกตึกตึกของมันตรากึ่งเดินกึ่งวิ่งมาอย่างว่องไว แต่พอมาถึงหน้าบ้าน เขาก็พบกับเล มิวหนุ่มผู้นำ ซึ่งได้นั่งอยู่ก่อนแล้วอย่างสงบเยือกเย็น สวัสดีเล คุณมาถึงก่อนฉันอีกนะเนี่ย เลพยักหน้าช้าๆ แล้วกล่าวว่า ฉันรู้สึกสะดุดใจขึ้นมาจากความฝัน ฉันเห็นเมอร์ลินยืนยิ้มให้ ใส่ชุดสีขาว อย่างกับสีผมและหนวดเคราของเขา แล้วไม่นาน ใบหน้านั้นก็เลือนหายไป แปลกมาก เราฝันคล้ายกันเลย แต่เมอร์ลินบอกฉันด้วยว่า อย่าลืมฝึกการสงบจิตใจตัวเองไว้นะ แล้วเจ้าจะมีปัญญายิ่งขึ้น ทั้งคู่เงียบไป ไม่มีใครพูดอะไรอีก ต่างนั่งรอตรงแท่นหินเกลี้ยงๆทรงสวย ที่อยู่เยื้องๆประตูบ้าน กลิ่นของต้นโรสแมรี่ ลอยลมมา จากพุ่มกอใกล้ๆนั่น แล้วเสียงของมันตราก็เอ่ยขึ้น ในความเงียบนั้น คุณเคยได้ยินไหมเล ว่าต้นโรสแมรี่ จะทำให้เราไม่ลืมความทรงจำของเรา เมอร์ลินเคยบอกฉันอย่างนั้น เลพยักหน้า ยิ้มบางๆ มองหน้าตรงๆ ตอบเด็กชาย เคยสิ ตอนฉันเป็นเด็กๆเท่าเธอ เมอร์ลินก็เคยบอกแบบนี้แหละ ว่าแล้ว มันตราก็หันไปอีกทาง ด้วยแววตาตื่นเต้นฉายโชน เล่ คุณดูสิ ผีเสื้อมาจากไหนก็ไม่รู้ บินว่อนเต็มไปหมดเลย หลายสีเลยนะ เลมองตามที่เด็กน้อยชี้ชวน แต่แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ว่า เขาควรเคาะประตูเรียกเมอร์ลินดีกว่า ไหนๆ ก็มารอตั้งแต่รุ่งแจ้ง จนแสงแดดเริ่มอุ่นจ้าขึ้นแล้ว ปกติเมอร์ลินจะตื่นเช้า เพื่อมาดูแล รดน้ำต้นไม้ของเขา ทั้งสองจึงไปที่ประตู มันตรา เรียกชื่อเมอร์ลินหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบ เลลองดึงประตูเบาๆ เขาเปิดออกได้อย่างง่ายดาย เมอร์ลินนอนอยู่บนเตียง ใส่ชุดสีขาว ห่มผ้าห่มผืนบาง ใบหน้าอันมีริ้วรอยชรานั้น ดูหลับพริ้มผ่อนคลาย เมื่อลองผลัดกันแตะตัวเรียก แต่เขาก็ยังคงนอนนิ่ง ไร้เสียง และ ไร้ลมหายใจของเมอร์ลินแล้ว เลค่อยๆบอกมันตรา เมอร์ลินได้เวลา ที่เขาจะต้องเดินทางครั้งใหม่ของเขาแล้วล่ะ สีหน้าเด็กชายซีดสลดลงทันที เลโอบไหล่ปลอบเขา แล้วกล่าวต่อร่างนิ่งงันของผู้วิเศษ ผู้ใหญ่ใจดีที่พวกเขารักใคร่นับถือ และพึ่งพาได้ตลอดมา เราจะคิดถึง เคารพ และขอบคุณต่อคุณตลอดไปนะ เมอร์ลิน แล้วลมวูบหนึ่ง ก็เคลื่อนผ่านทั้งสองมาจากด้านหลัง พร้อมกลิ่นของโรสแมรี่ ทั้งคู่หันไปมอง ประตูบ้านยังคงเปิดอยู่ แล้วชั่วพริบตา ก็มีลำแสงละอองสีเงินใสๆ จางๆ ฟุ้งขึ้นระหว่างพวกเขา และร่างหลับไหลของเมอร์ลิน แล้วน้ำเสียงอันคุ้นเคยก็ดังขึ้น อันที่จริงข้าคิดว่าข้าคงไม่ต้องล่ำลาอะไรอีก เพราะได้บอกพวกเจ้ามาก่อนแล้ว แต่ในห้วงสุดท้ายนี้ ไหนๆพวกเจ้าทั้งสอง ก็อุตส่าห์มาหาข้าแต่เช้า ข้าก็ขอบอกลาสักหน่อยก็แล้วกัน ข้ารักและเมตตาพวกเจ้าเสมอ รวมทั้งมิวทุกคน ข้าขอให้พรแก่พวกเจ้า จงเป็นมิวที่อุดมปัญญา มีร่างกายและจิตวิญญาณ ที่เข้มแข็ง เบิกบาน เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะ พวกเจ้าอยู่ได้อย่างผาสุกแน่นอน แม้จะมีหรือว่าไม่มีต้นไม้วิเศษที่ข้าปลูกไว้ก็ตาม จงอยู่กับปัจจุบัน เชื่อมั่นในตนเอง ศรัทธาวิถีชีวิตที่สอดคล้องกลมกลืนกับธรรมชาติ แล้วเรียนรู้เรื่อยไปไม่หยุด อ้อ บอกให้พวกมิวน่ะ หมั่นมาดูแลและสนทนาด้วยถ้อยคำ รวมทั้งจากจิตใจของพวกเขา กับต้นไม้ทั้งสามนี้ด้วยนะ ข้าขอให้ท่านโชคดี ข้าจะดูแลดินแดนแห่งมิวนี้ อย่างเต็มกำลัง เลกล่าว ข้าสัญญาเมอร์ลิน ข้าจะคิดถึงท่าน และจะเอาต้นโรสแมรี่ไปปลูกไว้ที่บ้านของข้าด้วย เด็กชายเสียงเครือ น้ำตาคลอ ได้เลย แต่ว่า เจ้าอย่าร้องไห้นานนักล่ะ มันตรา มันคล้ายว่า น่าเศร้านิดหน่อย แต่เราก็เคยคุยกันแล้วนะ ว่าการจากไปของชีวิตหนึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นธรรมชาติ ธรรมดา แล้วการได้มาพบกันในหมู่มิตร ผู้รักใคร่จริงใจหวังดีต่อกันนั้น มีขณะปัจจุบันอันน่าประทับใจร่วมกันมากมาย นั่นคือพรอันล้ำค่าแล้ว คือของขวัญวิเศษ ยิ่งกว่าสิ่งมหัศจรรย์ใดๆ หรือแม้แต่ความวิเศษที่ตัวข้าเคยมีเสียอีก ซึ่งตอนนี้ข้าก็ไร้รูป ไม่ได้เป็นใคร หรือเป็นสิ่งใดแล้ว เป็นแค่จิตดวงหนึ่งเท่านั้นเอง เล่จำไว้ว่า ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าเสมอ นี่ก็ถึงเวลาจริงๆแล้ว ที่ข้าต้องไป มีผู้มารอรับ และนำพาข้าไปยังดินแดนใหม่แล้ว สิ้นปลายเสียงสุดท้ายของเมอร์ลิน ละอองสีเงินจางหายไป แล้ว ร่างสงบนิ่งตรงหน้าเมื่อสักครู่ ก็ไม่ปรากฏอยู่อีกต่อไปแล้ว Tales of the Magic Tree นิทานแห่งต้นไม้วิเศษ ตอนความตายของเมอร์ลิน ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านมาฟัง แล้วกลับมาพบกับตอนใหม่ๆ ในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ